สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวตลาดนัดกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปที่ตลาดนัดต้องซื้อไอติมก่อนนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะมาดูค่ะว่าเหมือนตลาดนัดบ้านเราไหมคะ ก็จะมีทั้งมือใหม่มือสองนะคะ ขายเต็มเลยค่ะ มีผักมีผลไม้มีต้นไม้มีร้านอาหารนะคะ ก็เป็นที่นิยมของคนส่วนใหญ่เลยค่ะ ส่วนมากจะค่อนข้างที่คนจะเข้ามาเยอะมาก แต่ว่าตอนเช้าเมื่อเช้านี่ฝนมันตกนะคะ วันนี้ก็ดูคนก็ยังดูว่าเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้มาก็คือเต็มไปเลยค่ะ เดินอ้าวของเล่นเด็กก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แน่นอนเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องได้เสียเงินแน่นอนเลยค่ะ ดูสิคะเต็มไปหมดเลยแฮนรี่ไม่ไปไหนเลยค่ะ ติดอยู่ตรงรถนี่ละค่ะตุ๊กตาเนี้ยนี่ของโปรดแม่นะคะ แต่แม่ซื้อให้น้องอิซาเบลค่ะ วันนี้มาดูไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่แต่ร้านของเด็กเล่นนี่ละค่ะ นี่จะเป็นของมือสองนะคะ ก็เอามาขายนะคะ ก็ประมาณครึ่งราคานะคะ ดูสิไม่น่ารักเยอะแยะมากมายเลย ตื่นตาตื่นใจเด็กๆนะคะ มีเสื้อผ้าเด็กน้อย มีรองเท้า ถ้าหาดีๆจะได้ของมีราคาแล้วก็ราคาถูก ช่วงใกล้เวลาที่จะเลิกแล้วเขาจะบอกว่าครึ่งราคา sale sale อะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันบางทีเราก็ไม่ได้อยากได้เนาะแต่ว่าเสื้อผ้าดีๆก็เยอะนะคะ ประมาณนี้เอาเรามาดูอีกช่องหนึ่งนะคะ เดินยังไม่หมดเลย ตอนนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ ตอนเช้าๆเนี่ยจะมีลมแล้วก็จะรู้สึกหนาวๆหน่อยก็เลยพากันใส่เสื้อกันหนาวทับมาพอช่วงบ่ายๆนะคะ เริ่มร้อนนะคะ เริ่มถอดเสื้อกันหนาวออกแล้วนะคะ พี่แฮนรี่เดินไปบางร้านเขาก็ให้มาฟรีนะคะ ให้เป็นนิทานให้เป็นอีกแป๊บหนึ่งเฮนรี่ก็ได้ปืนฉีดน้ำฟรีนะคะโอ้พ่อค้าแม่ค้าใจดีมากเลยนะคะ เนี่ยรถที่ถือนี่ก็ของฟรีนะคะ คุณลุงเขาให้นะคะ แล้วก็มีของมือเก่านะคะ ของเก่าเนี่ยค่ะขายแต่ก็ดูเก่าน่าสนใจแต่ว่าแม่ก็ไม่รู้จะเอาไปไหนนะคะ มาครั้งนี้นะคะมีแต่ของเล่นเลยค่ะ ดูสิคะอ๋อกลับบ้านดีกว่าค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชม